โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ ตอนนี้คุณอยู่ผม SOGER วันนี้เราอยู่ในเกม Cabal Mobile เหมือนเช่นเคยสำหรับคลิปนี้ผมจะพาทุกคนมาลงหนึ่งในดันที่ผมรักที่สุดนะครับ ในเกม Cabal Mobile เลยนะ นั่นก็คือดันเทมปัสจีนแดงนั่นเองครับ หรือมีอีกหนึ่งชื่อเรียกว่า Tower of the Dead B T F Part ทู นะครับ วันนี้ผมจะมาลงในรูปแบบของการโซโล่นะ แต่ถ้าใครที่อยากจะมาลงดันเนี่ย ผมอยากให้ลงเป็นปาร์ตี้นะครับ เน้นทำรอบมันจะดีที่สุด เราลุ้นแค่ของ rare นะดันเนี่ย สแปมเรื่อยๆ เดี๋ยวของ rare มาแน่นอนนะครับ ผมรักมันมากเลยดันเนี่ย ถ้าใครที่ติดตามช่องมานานนะครับ ผมจะชอบเอาของจากดันนี้แหละไปขิง โอเค เรามาดูกันเลยว่าดันนี้มัน drop อะไรกันบ้าง สลับไอเทมนะครับ อาวุธกับชุด drop เป็นระดับของอาชิเดียม คุมจะมีตั้งแต่ซิก มิดทิวอาชิเดียม มอไซจะมีทั้งหมดเลยนะ บู อาร์ ดับเบิลยู พี ดับเบิลยู แล้วก็จะมีสร้อย resist บวกห้า หู def บวกหก Critical Ring บวกสี่ Ring of Luck บวกสี่ rune ปฏิเสธเจาะเกราะ Mercenary Card Piece ก็มีทั้งหมด สี่ แบบเลยนะครับ ลิตตี้ สเกล ไอชาน แล้วก็เอเลนานะ ส่วนตัวผมของ rare ที่เคยได้จากดันเนี่ย ก็จะมี Critical Ring บวกสี่ สองวง แล้วก็จะมี rune ปฏิเสธเจาะเกราะนะครับ หนึ่งชิ้นนะ แหวนเนี่ย ขายหนึ่ง ใช้เองหนึ่ง rune ก็เรียนเองนะครับ เมื่อคืนผมไปลงกับตี้ ก็เพิ่งมีคนได้ rune ปฏิเสธเจาะเกราะไปนะ หู def หก คนในตี้ผมก็เคยได้นะครับ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามาลุยกันเลยดีกว่าสำหรับดันเทมปัสจีนแดงนะ มันอาจจะช้าหน่อยนะครับ แต่ว่าผมจะกระชับเวลาในการลงให้ละกัน สามารถดูเป็นแนวทางได้นะครับคลิปเนี้ย ก่อนอื่นนะครับ เมื่อเรากดเริ่มเข้ามาในดันนะ มันจะมีบอสนะครับ เกิดด้านซ้ายสุดกับขวาสุดนะ ให้เราทำการจัดการมันนะครับ แล้วก็ให้สังเกตมุมขวาบนนะครับ มันจะมีเวลาบอกนะครับ ถ้าเราจัดการเคลียร์บอสได้เนี่ย เวลามันก็จะเพิ่มขึ้นเห็นไหม ตอนนี้มันหนึ่งนาทีใช่ไหมล่ะ พอเราจัดการบอสได้ ให้เราสังเกตไปเรื่อยๆนะครับ เวลามันจะเพิ่มขึ้นนะ แต่ตอนนี้มันยังไม่เพิ่มนะ ทหารรับจ้างผมจะใช้สองตัวนะครับ ก็คือใช้เป็นเออหยวนกับสเกลนะ คลิปนี้ผมจะใช้เกรดเปลืองนะ ลืมบอกไปเลยเพราะว่าผมลงโซโล่ไง แล้วผมเป็นเบส มันต้องแบบแปลงแบทสองสลับกับแบทสามอ่ะ เพื่อทำเวลานะ ยังไงผมแนะนำให้ลงเป็นตี้นะครับ โอเค จัดไป แล้วก็เรียกเด็กชายสเกลออกมาครับ ฮั่นแน่ มาแล้วเด็กชายสเกล สังเกตไหมครับเนี่ยตอนนี้เหลือห้าสิบวิใช่ไหม พอไอ้ตัวนี้ตายปุ๊บ มันก็จะมีกลุ่มมอนด้านข้างซ้ายกับขวาเห็นใช่ไหม ก็ให้เราทำการเคลียร์กลุ่มมอนนะครับ แล้วก็บอสมันอยู่ด้านในประตูเห็นไหมเห็นไหม เวลาก็เพิ่มขึ้น โอเค ก็ให้เราทำการดึงมอนมารวมกันนะครับ บอสมันอยู่ด้านหลังประตูนั่นแหละ แต่ตอนนี้มันยังเข้ามาไม่ได้ ถ้าใครที่อยากลองลงโซโล่ดูก็ให้สังเกตเวลาด้านขวาบนเป็นหลักนะครับ มันต้องแข่งกับเวลานะ เคลียร์กลุ่มมอนกลุ่มนี้ให้หมดนะ ถ้าลงเป็นตี้เนี่ยจะสบายกว่านี้เยอะนะครับ ยังไงก็แนะนำให้แบบลงเป็นตี้นะครับ เน้นการสแปมดีกว่านะ เพราะว่าดันเนี่ยส่วนใหญ่ลงแล้วจะขาดทุนนะ ถ้าไม่ได้ของ rare แต่ว่ามันเจ็บไม่เยอะหรอกครับ มันก็ไม่ได้แบบเจ๊งไปขนาดนั้น ก็พอได้กำไรกลับมานิดๆหน่อยๆ ผมเคยทำคลิประเบิดดันนี้ไปห้าสิบรอบใช่ไหมล่ะ ถ้าใครติดตามช่องมานะครับ พอเคลียร์กลุ่มมอนเสร็จเห็นไหมครับ บอสมันก็จะออกมา ก็ให้เราทำการจัดการบอสนะ ผมจะแปลงเป็นแบทสองนะครับ ปึ๊บ แล้วก็เชือดบอส แล้วก็สลับใครที่คิดจะถามคำถามว่าเลขแดงประมาณไหนลงได้ เลขฟ้าประมาณไหน ไม่สามารถตอบได้นะครับ ใครอยากดูสวมใส่ผมนะครับ ลิงก์อยู่ข้างใต้ description นะครับ สามารถเปิดดูได้เลยนะ พอเราจัดการบอสเสร็จนะครับ ก็ทำการเปิดกล่อง จากนั้นวิ่งเข้าประตูไปครับ เลี้ยวซ้ายนะ มันจะมีกลุ่มมอนเกิดขึ้นมานะครับ ตัว key จะอยู่ขวาบนนะครับ เดี๋ยวผมทำเป็นวงไว้ให้แล้วกัน เพื่อนๆจะได้รู้ว่ามันคือตัวไหนนะสำหรับตัว key จะได้ตีถูกนะครับ หลังจากที่เราจัดการตัว key เสร็จ ก็ให้เราวิ่งขึ้นมาด้านซ้ายบนนะครับ ดึงกลุ่มมอนมารวมกัน แล้วก็ให้เราทำการจัดการเคลียร์กลุ่มมอนให้เสร็จ โอเค พอกลุ่มมอนตายนะ ให้เราเออสังเกตไปด้านขวานะครับ บอสมันจะเกิดด้านขวาเห็นไหม จะเป็นไอตัวอ้วนนะ ตรงนี้ครับ ปึ๊บ แปลงแบทซองนะ เนี่ยมันจะเปลืองเกียรติตรงนี้แหละ ถ้าผมลงโซโล่นะ ยังไงก็แนะนำให้ลงเป็นตี้นะครับ มันดีกว่านะ แล้วก็สำหรับใครที่แบบอยากได้ของ rare จากดันเนี่ย แนะนำให้ลงวันละยี่สิบรอบไม่ก็สิบรอบนะครับ ลงไปเรื่อยๆ เดี๋ยวสักวันมันก็ได้เองนะครับ บางทีร้อยรอบไม่ได้อะไรเลยก็มีนะ แต่ก็ต้องลงต่อไปอ่ะ มันเป็นดันที่ผมรักนะครับ หนึ่งในดันที่ผมศรัทธาเลยแหละดันเนี่ย โอเคครับ พอไอ้บอสตัวนี้มันตายนะ เราก็จะทำการปลดแบตนะครับ ผมจะปลดแบตนะ จากนั้นก็ให้เราวิ่งกลับมาทางเดิม มาตีตัวไหนก็ได้นะครับ ซ้ายหรือขวาก็ได้ ให้ตีให้ตายหนึ่งตัวนะ พอเราตีตายปุ๊บก็เข้ามาด้านใน ให้แดชเข้าไปด้านในตรงกลางให้เร็วที่สุดนะครับ เพราะว่าเราจะทำการลากกลุ่มมอนมารวมกันตรงนี้ นี่เห็นไหม กลุ่มมอนเกิดขึ้นมานะครับ ก็ลากมันมารวมกัน ปุ๊บ แล้วก็ทำการเคลียร์ให้หมดนะ พอเราเคลียร์กลุ่มมอนกลุ่มนี้เสร็จ มันก็จะมีบอสเกิดขึ้นมา ไอ้ดันเนี่ยมันไม่มีอะไรซับซ้อนเลยนะ แค่เราเคลียร์มอนตีบอสก็จบดันได้แล้วครับ ปึ๊บ ปลดแบตนะครับ แปลงแบตสองนะ สังเกตเวลาด้านขวาบนเรื่อยๆนะครับ ถ้าใครที่มาลงครั้งแรกนะ โอเค ปึ๊บ ตีไปครับ ตัวขวานนะ โอเคครับ ตอนนี้บอสมันก็ใกล้ตายแล้วล่ะ ไอ้ขวานนี่ ตัวนี้ก็ damage ค่อนข้างจะแรงมากนะครับ แต่ก่อนผมมาลงช่วงที่มันแบบเข้ามาใหม่ๆ เจ็บมากนะตัวเนี้ย ตีไปครับ ตายก็เปิดกล่องเหมือนเดิม ปลดแบตนะครับ แล้วก็ dash มาด้านนี้นะครับ เดี๋ยวเก็บของแป๊บ อืม เก็บสักหน่อยละกัน ถึงจะเป็นของไร้สาระ ยังไงก็ทำคลิปก็ต้องเก็บนะ ให้เรา dash มาด้านขวานะครับ มันจะมีประตู warp ตรงนี้นะ จากนั้นก็กดเข้าไปครับ ปึ๊บ มันจะมาที่ห้องยานะ จากนั้นมันจะมีกลุ่มมอนให้เราเคลียร์นะครับ ที่จริงผมแปลงแบทสามได้นะ แต่ว่าเก็บเกียรติสักหน่อยแล้วกันนะครับ เคลียร์สักหน่อยแล้วผมจะแปลงแบทสองนะ พอไอ้กลุ่มมอนกลุ่มนี้ตายมันจะมีเสาเกิดขึ้นนะครับ ให้เราทำการเคลียร์เสาให้ได้เยอะที่สุดนะ พอยิ่งเราเคลียร์เสาได้เยอะ มอนมันจะเกิดน้อยนะ เราจะได้จัดการกับบอสง่ายๆนะครับ แต่ว่าถ้ามากับตี้เนี่ย ถ้าเสาเกิดขึ้นมา ก็แบ่งกันคนละเสาเลยนะครับ มันก็จะไม่มีกลุ่มมอนเกิดขึ้นมาช่วยบอสนะครับ โอเค ตีนะครับ สังเกตนะ พอมันตายปุ๊บ เนี่ยจะมีเสาขึ้นมานะครับ ให้เราทำการตีเสานะ ถ้าเราตีเสาแตกหมด มันจะไม่มีกลุ่มมอนเกิดนะครับ อย่างที่บอกไป เพราะฉะนั้นถ้าลงเป็นตีเนี่ย มอนมันไม่เกิดแน่นอนนะครับ ช่วยกันตีแป๊บเดียวก็แตกแล้วล่ะ แต่นี่ผมมาโซโล่ไง ยังไงมอนมันก็เกิดนะครับ โอเค มาละปุ๊บ เหลือสองเสาวะ เรียบร้อยเห็นไหม กลุ่มมอนเกิดนะครับ แล้วจะมีบอสตรงนี้เกิดขึ้น ให้เราทำการเชือดบอสนะครับ debuff นะครับ แล้วก็ buff สาดเลยละกัน บอสตัวนี้จะเป็นบอสห้องยานะ ถ้าเราไม่เคลียร์สักเสาเห็นไหม ไอตัวค้างคาวเนี่ย มันจะมารุมเราเยอะมากนะครับ แต่ก็อย่างที่บอกไปถ้ามากับตีเนี่ย ช่วยกันเคลียร์คนละเสา ยังไงก็แบบไม่มีกลุ่มมอนกลุ่มนี้เกิดนะ เราตีแค่บอสมันก็จะจบได้ค่อนข้างจะง่าย ขอกดยาเกตสักหน่อยละกัน ปึ๊บ น่าจะตายนะ คงไม่ต้องต่ออนะครับ แต่ว่าผมว่าต่ออน่าจะดีนะ เพราะว่ามันมีบอสตัวต่อไปด้วย พอเราจัดการบอสเสร็จประตูจะเปิดนะครับ แล้วก็ให้เราทำการ เออ วิ่งเข้าประตูมานะ เราจะไปเจอกับบอสตัวอ้วนอีกหนึ่งตัวก็คือไอ้ตัวนี้ครับ เข่าไร้น้ำใจแทงเข้าไป อืม ตีตัวนี้ให้ตายนะครับ จากนั้นก็วิ่งไปด้านขวานะ จะไปเจอกับห้องบอสห้องสุดท้าย อย่าลืมสังเกตเวลาด้านขวาบนนะครับ ฮันแน่ดันคิวมาตอนนี้ซะด้วย เด็กดีเขาไม่ลงดันคิวกันนะ มาอัดคลิปตอนเขาลงดันคิวกันซะอย่างนั้น จากนั้นก็วิ่งเข้ามาด้านนี้นะครับ ด้านขวานะ มันจะมีประตูวาร์ปนะครับ มันจะพาเราไปห้องบอสห้องสุดท้าย ปึ๊บ มันจะมีกลุ่มมอนทั้งหมดสาม wave ให้เราเคลียร์นะครับ ตีประตูไป ปึ๊บ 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 นั่นแน่ดันคิวมาอีกแล้วว่ะ ปฏิเสธไปสิ นี่จะเป็น wave แรกนะครับ กลุ่มมอน wave แรกที่เราต้องเคลียร์นะ ลากมารวมๆกันนะครับ ปึ๊บแล้วก็ตี ปึ๊บปึ๊บ เคลียร์ไปดิ ขอกดยาเกตสักหน่อยแล้วกัน จะเล่นกับเกตเปลืองนะคลิปเนี้ยเพราะผมต้องการเร่งเวลาไงนี่ครับ wave ที่สองเกิดแล้วนะครับอย่าไปยืนตรงกลางนะครับถ้าใครที่แบบของมาเยอะเนี่ยอาจจะวูบได้นะตรงกลาง เดี๋ยวผมขอเคลียร์กลุ่มมอนก่อนแล้วกัน โอเค wave สองมันเหลือตัวสุดท้ายละ เสียเวลานานจริงๆในการเคลียร์ อย่างว่าแหละเราเป็น base ไงมันค่อนข้างจะแคบนะ แต่ก็แลกกับที่ว่าลงสบายสุดนั่นแหละก็ต้องแลกกันนะเออนี่เป็น wave สามนะครับอย่ายืนตรงกลางเหมือนเดิมนะครับไม่งั้นจะโดนลุมเตียวได้ จะมีกี่ตัวเนี่ยห้าตัวนะ ดันคิวมาอีกแล้วกดยกเลิกอีกแล้ว มาทำไมไม่รู้ไม่ดูเวลาเวลาคนกำลังอัดคลิปให้ตายสิ ตีทีละตัวไปสิครับอืม โอเคตัวสุดท้ายละพอเราทำการเคลียร์ wave สามเสร็จบอสมันจะเกิดขึ้นมานะครับผมจะทำการใช้ debuff กับ buff ทั้งหมดในการเชือดมันนะสองอด้วยเลยละกัน นี่จะเป็นบอสตัวสุดท้ายนะครับกล่องบอสกล่องสุดท้ายมีของ rare อยู่ในนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นพวก rune พวกแหวนพวกประดับต่างๆนะครับอยู่ในกล่องนี้แหละแต่เราต้องทำการเชือดบอสให้เสร็จก่อนนะ ตายไปได้แล้วน้องหนูน้องม้าตายห่าไปซะนี่ครับของ rare อยู่ในกล่องนี้ถ้าได้ของ rare คลิปนี้มันจะแบบ perfect มากเลยนะครับมันจะฮามากเลยนะถ้าของ rare มันมา เขาไร้น้ำใจแบบทีเผลอเย็ดเคไม่มีเหี้ยอะไรเลย เรียบร้อยจบแล้วครับดันเนี้ยลงไม่ยากหรอกครับเคลียร์มอนตีบอส แล้วก็จบดันได้ครับแค่นี้แหละครับ วิธีการลงดันนี้นะดันคิวแม่งก็มาถี่เหลือเกิน โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไปแค่นี้ก่อนละกันท่านเพื่อนชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub เพื่อเป็นกำลังใจกับผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ